สวัสดีครับนี่ผม TATKUNG นะครับนี่ก็จะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งนี่ก็จะมา reaction Black Clover นะครับผมในตอนที่ สิบเอ็ด เนาะ ใช่ไหม เป็นขอดูนะ ใช่ตอนที่สิบเอ็ดนั่นแหละ โอเคซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วก็ มี อะไรหลายอย่างเกิดขึ้นเนาะอย่างเช่น การต่อสู้ของ หน่วยกระทิงดำกับกลุ่มคนปริศนาก็ได้จบลงไปในตอนที่แล้วเนาะ นั่นแหละแล้วก็ได้ทิ้งปริศนาอะไรให้เราหลายๆอย่างได้คิดด้วยอย่างเช่น หินเวทที่แบบเป็นเครื่องรางของคุณปู่วันนั้นนะเออ มันมีความสำคัญอะไรเกี่ยวกับกลุ่มนั้นหรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่าเหมือนมันจะตามหาหินเวทด้วย น่าจะใช้ในการคืนชีพอะไรสักอย่างให้พวกมันถ้าให้วิเคราะห์จากที่พวกนั้นพูดนะ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างก็คือนก ตัวนั้นอะคือเหมือนมันจะมีประเด็นอะไรสักอย่างให้ผมเดาอะมันอาจจะ ต้องมีอะไรแน่ๆ <laughs> คือบทมันเด่นไปแล้วตอนที่แล้วอะปกติก็เห็นนะหลายๆตอนที่ผ่านมามันก็จะเห็นแวบหนึ่งแวบหนึ่งแค่นั้นเราก็ไม่รู้ไงคือนกตัวไหนใช่ไหมล่ะ แต่แบบถ้าคิดไปคิดมานกตัวนี้อาจจะเป็นนกที่แบบ ชอบออกมาหน้าเอยออกมาหน้ากล้องเป็นประจำอะ <laughs> ใช่ไหมที่ผมชอบพูดว่านกนกเนี้ยเอออาจจะเป็นตัวตัวนั้นนะให้เดาให้เดาเออ ก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวนั้นแหละ ซึ่งคิดว่าอาจจะมี ประเด็นอะไรสักอย่างอืม อาจจะมีบทบาทอะไรบางอย่างก็ได้นกตัวนั้น มั้ง <laughs> ให้เดานะไม่ไม่ก็ไม่มีอะไรเลยเออ อาจจะเป็นแค่ตัวที่แบบมาให้เพิ่มความสีสันเพิ่มความฮาเฉยๆแล้วก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้ก็ได้อืม นั่นแหละโอเค โอเคครับจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม
お前ら散々だったな。
มาก
あの団長、笑ってる場合じゃ。
しんみりしたって正規のじいさんは生き返らねえ。
おめえらも笑え。はっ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 。
โอเค
ほら、ノエコーモだ。
<laughs> ไปต้องหัวเราะกับพวกมันด้วยวะ แม็กมาจะร้องไห้แล้วเนี่ย
正規のじいさんは残念だったが、お前たちは村人を守った。胸を張れ。
โอ้โห นานๆที่จะพูดอะไรที่สมกับเป็นหัวหน้าสักที
ご苦労、バカ野郎ども。
どうも。それ何ですか？
バカ野郎、魔法騎士団の敬礼も知らねえのか。
อ๋อมันมีท่าของมันด้วยเหรอ
クローバーを表してるんだぜ。ほれ、やってみろ。
はい。
やるじゃねえか。
ลูกเสือ <laughs> ทำไมนึกถึงลูกเสือที่แม่งหยิบไม้พองเนี่ย
ヤミさん、魔法鑑識課に行ってきましたよ。
ああ、なんか分かったか。
犯人はどこのドイツだ。
それがね、鑑識が犯人の遺留品を鑑定したんだけど、
อ่ะฮะ
まだ何にも。
役に立たねえ鑑識が。
โอ้ยโอ้ยใจเย็น
物を
โอ้
壊すんじゃねえ。
พี่แม่งโอ้ลูกพี่พังเยอะสุดแล้วน่ะ
それにあなたたちに聞いた彼らの言動からすると身分が相当上。
อืม
王族か貴族か。
ไม่ใช่เหรอ ว้าผิดอย่างที่คาดเดาไว้หมดเลย
どこが可愛いんですか？
か、可愛いじゃない。
なだだ
<laughs>
だかな。
ほらおいで。
อ้าว
う、う、
唐揚げにしてっからね。
<laughs>
唐揚げになんてさせないわ。
覚悟しやがれ。
โอ้ก็
ダメって言ってるでしょ。
ทำไมต้องสู้กันด้วยวะ
調査は鑑識に任せて、俺たちは報告を待つ。
อือฮึ
それよりも俺からいい報告が。
โอเค
なんとお前たちの活躍が魔法帝に認められ、
魔法帝
星一つ授与されたんだからな。
โอ้ ดาวมันมีความสำคัญยังไงหรือเปล่า
って星ってなんすか？
ใช่
知らずに喜ぶんじゃねえ。
星はね、活躍によって魔法帝が与えてくれるの。
多ければ多いほどその騎士団が活躍して。
อ๋อเข้าใจเข้าใจแล้วว่าเขาวัดกันตรงไหน
ちなみに今トップは金色の夜明け団のななじゅう。
<laughs> เจ็ดสิบดาว
ななじゅう？俺たちは黒のボギーはいくつなんですか？
これで切りよくマイナスさんじゅっこだ。
ติดลบสามสิบมึงบ้าแล้วเหรอ
追いつき追い越すのに先
ผมนึกว่าตอนนี้เรามีสามสิบแล้วอะไรประมาณนี้แต่แบบ <laughs> ลบสามสิบ
今月の給料だ。
โอ้มีค่าจ้างด้วย
え？もう金だ。
โอ้สองแสน
にじゅうまんユーロあるぞ。
あります。
無駄遣いするなよ。
อ๋อ
早速女の子とデートしまくります。
ありがとうございます。
みんなと一緒にどっか遊びに行きたいな。
พี่ก็เขียนประกาศอย่างนี้เลยครับพี่เขาจะได้รู้ความตั้งใจของพี่
こんだけあればのもいもがじゅうねんぶんは買えるぞ。
<laughs>
のもいも？何よそれ。
ハート原産のも
อ๋อ ที่กินกันทุกวันเนี่ยเหรอ
まずそう。
シスターリリーが料理すれば何だってうまい。
誰よ。
เอา
俺が将来結婚するって決めている相手だ。
はあ？シスターって聖職者でしょ。結婚はできないんじゃないの？
俺は限界を超
เขาข้ามขีดขีดจำกัดอะไรกันมันอ่ะ
坊やは？
おお、俺は恥の教会にし仕送り
อ๋อ
ああ、それでいい、アスタ。
マグナ先輩も仕送りするんすか？
もちろんだぜ。だが
だが
ひゃくばいに増やしてからな。
仕送りもいいけど全部送っちゃダメよ。少しは自分のために使いなさい。
อืมผมก็ว่างั้นแหละ
そ、そうっすか。
じゃあ明日城下町にショッピングに行きましょう。
อ๋อ
あなたもね。
ショッピング？
連れてってあげるわ。
シスターリリー、
นกตัวนี้เอาหินมานี้มาด้วยเนาะ
元気ですか？俺は元気です。毎日優しい先輩。何ですか？
動くなよ。
ฮะ
炎魔法ゴーエンマーク。
อันนี้เรียกว่าใจดีเหรอเนี่ยมันกาฆ่ากันชัดๆเลย
そして初任務で大活躍し、魔法帝から活躍の証として来月にはもしかしたら魔法帝になれるかもしれないです。
โคตรเลยโคตรฝันลมๆแรงๆอ่ะ
そしたら迎えに行きますので、俺と結婚してください。我ながらいい手紙が書けたな。シスターも感動して泣いちゃったりして。
<laughs> น้ำตาไหลเขาอ่านไม่ออกกันแหละผมว่า
城下町は行ったことある？
ありません。
อ๋อ
まあ王族や貴族は平民の町になんてほとんど行かないわよね。坊やは？
อ๋อ
魔法騎士団の入団試験を受けに来た時に通ったぐらいっす。
โอเค
ちょ、
ชิวๆนะ
あんまり触らないでよ。
仕方ねえだろ、落ちろってのかよ。
なんか妙に意識しちゃった。
เอาแล้ว
ああ、もう。
โอ้ เดจาวูชิบหายเลย
あ。
アスタというのが魔法騎士団入団試験を受けた城下町吉川、閉会にある。
อ๋อ
にぎわっているわね。
うん。
อ๋อ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเหมือนเหตุการณ์เดจาวูว่ะ เหมือนคลิปสลามเลยเอาแล้ว เหตุเกิดเพราะฝนตกจริงๆด้วยวันนี้ เอาไงดีกับวันนี้ดีวะ มาแล้ว ดี <laughs> โชคยังดี โชคยังดีที่ เทพเจ้ายัง <laughs> ให้เราได้ถ่ายคลิปต่อ คือคลิปสลามคลิปไหนวะจำไม่ได้ตอนที่แปดซีซั่นสองตอนที่แปดปะ ใช่ไหมอยู่ๆไฟก็ดับเงี้ยเออแล้วก็ดับยาวตอนนั้นอ่ะอืม โอเคถือว่าเรายังมีดวงในการถ่ายคลิปอยู่เนาะ โอเคเดี๋ยวขอย้อนกลับแป๊บหนึ่งเนาะแล้วก็ไปต่อเนาะพอดีว่าหลุดโฟกัสไปประมาณสิบวิ
いつかシスターと教会のガキどもを連れてきてやりてえな。
อ๋อ เออเนาะ
わしはマリーよ、我が女神。
โอ้โห นี่พี่ซื้อชุดมาให้น้องเหรอเนี่ย
今お前の喜んでくれる顔が早く見たくて。
ん？
ฮะ
今月も来たな。
来ました。
โอ้ยเพิ่งเห็นเพิ่งเคยเห็นเปิดตาครั้งแรกเลยเปล่าวะ
特大超絶スーパー大盛り全部のせい。食えるもんなら食ってみな。
<laughs> เออปกติจะเห็นหน้าอย่างเงี้ย คือเมื่อกี้เพิ่งเห็นแบบเปิดตาครั้งแรกเลยอะ
見てるだけで胸焼けが。
<laughs>
お姉さん暇？どう？ちょっとお茶しない？
เห็นเขายุ่งไหมเนี่ย
暇そうに見える？
นั่นแหละ
お子さんと一緒でもいいよ。いい店知ってるんだ。
โอ้โห
誰がお子さんよ。妹と弟。帰ってお店の準備しなくちゃいけないから。
強気なお姉さんも素敵だな。お？
เขาแก่งหรือมึงเสียมารยาทก็ถามมึงแค่เนี้ย
お嬢さん、僕とあれしない？
ความแบบ skill จีบจีบสาวเนี่ยมันคืออะไรวะเนี่ย
あのマークはゲ黒の暴牛。近寄らない方が良さそうだな。
อยู่ห่างๆไว้ดีกว่า
ちょっと騒がしくなってきたわね。
いいのいいの。魔法騎士団がいるだけで犯罪の抑止にもなるし、それに素敵な殿方も寄ってくるかもしれないし。めぼしいものは買ったから少し静かなところに行きましょうか。こっちよ。
อ่ะฮะ
こっちって。
ただの路地裏じゃ。
มันก็มันเหมือนแบบซ่องโจรแบบ มากเลยนะ
行き止まりですよ。
อย่าบอกนะทะลุไปได้โอ้โห ว่าแล้ว ตลาดมืด
ブラックマーケットよ。
ブラックマーケット？
ดูน่ากลัวจังวะ
おう、バネッサちゃん、いい品入ってるぜ。
ดูคุ้นเคยกันด้วยเนาะ
やっほー、後で見せてね。あら、あまり気が乗らないみたいね。
いいえ。
まあ、無理もないわ。王族や貴族は毛嫌いして近寄らないものね。
กำลังคิดอยู่เลยว่าพาแบบ เชื้อพระวงศ์มาเดินตลาดมืดมันจะรู้สึกยังไง
ここには魔力を抑えるアイテムもあるわ。
อ๋อ
ちょっと何か探してみましょうか。
え、ええ。
あそこすんげえ賑わってんな。
この奥はあなたたちにはまだ早いわね。素人はほどほどにしておかないと身を。
ซ่องพนันหรือเปล่าเนี่ย
やったるぜ、やったるぜ、
ผมว่าซ่องพนันแน่นอน
給料ひゃくばいにしたるぜ。
知ってる人いたー。
くっそ、また負けた。
เอ้าฮือฮาเลย
わしには未来が見えるんじゃよ。
ふは、強えなあのババア。仕事っつってもひったくり犯を捕まえるって。でも逆らうと団長怖えしな。
โอ้
文句あんのかてめえ。真っ二つにしてやっぞ俺。
ทำไมมันมีแต่พวกเถื่อนๆของหัวหน้าเนี่ย
いざ任務に行けばおとりにされ死にかけるわ。便秘になるわ、少しハゲるわ。ふっは、畜生。ん？お、かわいい。
これなんかどうかしら。魔力を安定させるのに使えそうよ。
อ๋อ มันดูเกะกะไหม โอ้โห
そんなところ歩いてあなたが悪いのよ。
道に迷ったのかな？魔法騎士団のエリートのこの俺が外に案内してあげましょう。
うせなさい、ハムシ。
おーい、
อ้าวเจออาลีเก่านะฮือฮาคุง
喋るんだぜ。
買ったのね。
ほら
我々は人間である。
な
こ、こいつは。
อาลีเก่า
俺、お前は。
เอาเรียกคือห้าเหมือนกันด้วย
誰？
入団試験で一緒だったやつ。
へえ、闘狼団なのね。
この二人も暴牛の一員か。アスタの野郎は暴牛のくせに、羨ましい。
เฮ้ยอย่าบอกว่านี่คือโจรวิ่งราวอ่ะเอ้า
ひったくり、わしの戦利品。
นี่เอาแล้ว คือห้ามันควรเป็นงานของเองไม่ใช่เหรอว่าทำไมเองไม่วิ่งไปวะ โอเค ซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ขอพูดนิดหนึ่งนะคือ อ่าเมื่อกี้น่าจะเป็นโจรวิ่งราวที่ไอ้ฮือฮะกำลังตามหาตัวอยู่ใช่ไหมถ้าให้เดานะ แล้วทำไมเองถึงไม่วิ่งไปวะเองแบบได้ยินเสียงคนขโมยหรือมันไม่ทันตั้งตัววะช็อตเมื่อกี้ อืมอาจจะไม่ทันตั้งตัวก็ได้ เพราะว่าเหตุการณ์กระทันหันเนาะแต่แอสตาก็วิ่งไปเลย นั่นแหละ อ่ะเป็นหนึ่งขอเล่าเหตุการณ์ของต้นคลิปแป๊บหนึ่งจริงๆนะขอเล่าไปหนึ่ง คือมีเหตุการณ์หลายอย่างมากทำให้เราได้รู้ว่า เอ่อ ผลงานของแต่ละหน่วยจะวัดกันยังไงใช่ไหมว่าหน่วยไหนมีผลงานดีไม่ดีปีเนี่ย วัดกันที่ดาว เข้าใจแล้วว่าวัดกันยังไง ซึ่งตอนนี้หน่วยเอ่อรุ่งอรุณอะไรสักอย่างอะทองรุ่งอรุณไม่รู้ ที่หน่วยของยูโน่อยู่อะตอนนี้ตอนนี้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง มีอยู่เจ็ดสิบดาวใช่ไหม ซึ่งถือว่าสูงมากใจผมอะเห็น ยังไงเขาเรียกว่าของหน่วยกระทิงดำเนาะ ในใจผมนึกว่าเฮ้ย หน่วยเนี้ยแม่งอย่างน้อย มีสามสิบหน่วยเอ้ยมีสามสิบดาวหรือเปล่านี่ผมคิดนะตอนนี้พูดว่าสามสิบอะหรือไม่ก็คิดอย่างแย่เลยเฮ้ยคือมีแค่ดาวเดียวคือดาวแรกที่แอสตาทำได้ที่แอสตาทำได้ในปีนี้อะไรประมาณนี้ผมคิดอาจจะเป็นอย่างนั้น แต่แม่งติดปุ๊บ ไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่สามสิบลบสามสิบผมโอ้ โหเองทำภารกิจยังไงให้มันลบสามสิบวะ ถ้าลบนี่คือแสดงว่าภารกิจ fail ใช่ไหมให้ผมเดาอะ ใช่ไหมให้เดานะอาจจะเป็นอย่างนั้น คือถ้าภารกิจ fail ไปถึงสามสิบครั้งอย่างเงี้ย เออ แล้วยังได้เงินอยู่ที่สองแล้วยังได้เงินเดือนอยู่เนาะอยู่ที่สองแสนอ่ะแสดงว่าหน่วยรุ่งอรุณน่าจะได้เงินเดือนเยอะกว่านี้อีก ใช่ไหมที่ผมเดาอ่ะ อ่าคือ แต่ละหน่วยอาจจะได้เงินเดือนไม่เท่ากันนี่คือสิ่งที่ผมคิดนะเพราะว่าคำว่าอัศวินเวทมนต์ก็จริงแต่แบบยังไง แต่ละหน่วยผลงานมันไม่เหมือนกันอะเข้าใจไหมล่ะอย่างเช่นทีมฟุตบอลอะเออแต่ละทีมก็มีรายได้ไม่เท่ากันประมาณนั้นหรือทีมกีฬาอะไรประมาณนั้นเออ ผมก็เลยคิดว่าไอ้พวกนี้แม่ง อาจจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการที่พวกนี้ทำภารกิจ ได้สำเร็จ มากน้อยเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เลยคิดนะอาจจะเป็นอย่างนั้น อืม อย่างเช่นหน่วยยูโน่อาจจะได้เงินเดือนเดือนละหนึ่งล้านอย่างเงี้ยแต่ยูแต่ของแอสตาได้เดือนละสองแสนอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นนะให้แค่เดาอืม โอเคแล้วก็ได้เห็น การไปเที่ยวของไอ้ พวกนี้เนาะได้เห็นว่าวันหยุดไปทำอะไรบ้างแต่ละคนก็ มีกิจวัตรแตกต่างกันออกไปเนาะ คืออย่างเช่นเอ่อ อะไรวะ ผู้หญิงตัวเล็กๆอะที่มัน ที่โทษทีจำจำชื่อไม่ได้ชื่อลามี่หรือเปล่าวะโทษทีนะจำชื่อเขาไม่ได้นะเดี๋ยวพยายามจำเนาะ ผู้หญิงตัวเล็กที่กินเยอะๆก็ไปสั่งเมนูอะไรสักอย่างเด็ดๆมากินเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ได้เห็น เออแต่คนที่จีบสาว โอ้โหแม่งดูสภาพมันที่แบบเป็นผู้หญิงอะเออผมผมก็ตบนะผมเป็นผู้หญิงอะเออ คือดูมันพูดดิ คุณไปดื่มน้ำชากับผมไหม พาลูกไปด้วยก็ได้นะผู้หญิงก็ตบสวนเลยอื้อมึงเห็นกูว่างไหม อันนี้ไม่ใช่ลูกกูนี่คือน้องกูอย่างเงี้ย เออ แม่ง skill ความหน้าโง่นี่แม่งสุดจริงว่ะแม่งพอเฟลคนนี้ปุ๊บแม่งวิ่งมาหา คนอื่นต่อเลย แล้วก็ได้เห็นคนที่เป็นพี่ชายที่เห่อน้องสาวใช่ไหมเหมือนจะซื้อชุดแบบเยอะมากนะประมาณสิบกว่าชุดไปให้น้องสาวโอ้โห เออก็เป็นพี่ที่ดีแล้วก็ใครวะมัน เหมือนจะมีการกระจายบทให้หลายคนอยู่นะคนที่มาตลาดเมื่อกี้ เออรู้สึกว่าคนที่แต่งหน้าเนาะคนที่แบบไม่ใช่แต่งหน้าเรียกว่าคนที่มันหน้าขาวๆเขาไม่มาเนาะ รู้สึกว่าเขาจะจะเหมือนอยากจะชวนให้ทุกคนไปเที่ยวแต่แบบเหมือนไม่มีใครฟังอะ <laughs> เออ เอ๊ะแล้วก็มีหนึ่งอย่างที่ผมคิดได้ คือเมื่อกี้ผมไม่มั่นใจนะว่าใช่ที่ผมคิดหรือเปล่าแต่มีเหมือน มีคนที่เป็น ผู้หญิงผมสีฟ้า ใส่ผ้าคลุมสีดำ วิ่งเข้าไปในบ้านสักบ้าน เอ๊ะอันนี้ไม่แน่ใจนะว่า เขา มีความเกี่ยวข้องอะไรกับหน่วยกระทิงดำหรือเปล่านะ เพราะผมไม่มั่นใจว่าเขาสวมผ้าคลุมของหน่วยกระทิงดำหรือเปล่าหรือว่าเป็นผ้าคลุมแฟชั่นของบ้านเขาก็ได้ผมไม่รู้ เออนั่นแหละ ก็มีประมาณนี้ป่ะเออเออแล้วก็มีการไปเดิน ชมตลาดมืดเนาะเพื่อที่จะไปหาของพลังควบคุมพลังเป็ดให้โนเอลอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็ได้เจอกับฮือฮาคุง <laughs> ที่แม่งโดนป้าเขาแบบกินพนันเรียบอืม นั่นแหละซึ่งภารกิจของไอ้ฮือฮาคุงก็คือการ มาตามจับ โจรวิ่งราวใช่ไหม ซึ่งโจรวิ่งราวคือโจรวิ่งราวที่กำลังขโมยเงินป้าที่ไอ้เซเก้เสียเงินไป เออเออมันชื่อเซเก้ฮือฮามันชื่อเซเก้ นึกชื่อมันออกสักที <laughs> เรียกฮือฮาตั้งนานเออมันชื่อเซเก้ เออนั่นแหละ ซึ่งผมว่าถ้ามีผมคิดเล่นๆนะถ้าเกิดว่าแม่งเหตุผลที่ซึกเอซึกเอชื่ออะไรวะ ไม่คิดเรียกว่าอะไรวะเอาเรียกฮือฮาคุณเหมือนเดิมแล้วกันฮือฮาลืมแบบเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เหตุผลที่ฮือฮาไม่ได้ไปช่วย เมื่อกี้ให้ผมเดาอาจจะมีอยู่ประมาณสามเหตุผลก็คือหนึ่ง ช่างมันแค่ภารกิจ แค่มาเฉยๆไม่ได้อยากทำอย่างนี้เนาะ กับสองก็คือไม่ทันตั้งตัวแล้วก็ไม่ได้ออกไปส่วนที่สามอันนี้คือส่วนที่แบบไม่ไม่น่าเกี่ยวกันแต่พูดขอพูดนะคือ เสียพนันให้ป้านะแล้วช่างมันให้ให้ป้าโดนวิ่งราวไปเลยเป็นการล้างแค้น ไม่น่าใช่ข้อที่สามหรอก ถ้าใช่นี่โคตรชั่วเลยนะคือฮะอืมแล้วก็แอสตาก็ได้วิ่งเข้าไปเนาะ วิ่งเข้าไปเหมือนจะไปช่วยนะแล้วก็ตัดจบไป โอเคซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย